สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ร้านตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม วันนี้ทางร้านมีความยินดีนำเสนอ พระเครื่องหลวงพ่อพุทธโสธรที่มีความน่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นพระเครื่องหลวงพ่อพุทธโสธรที่ ออกในปีพ.ศ. 2533 นะครับเป็นพิมพ์ทรงสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวขอดูองค์จริงแล้วกันนะครับ องค์นี้เป็นมีความน่าสนใจอยู่สองเรื่องที่สำคัญนะครับ คือองค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกวัดโสธรในปีพ.ศ. 2533 นะครับเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้เป็นทรงสามเหลี่ยม รุ่นแรกนะครับที่ฐานพระทิพย์อัญเชิญตาสัญลักษณ์ภปรนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็เป็นตาสัญลักษณ์ภปรทั้งสองด้านนะครับลักษณะเหรียญ องค์นี้ เป็นเนื้อทองคำนะครับ จริงๆรุ่นนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงหลวงพ่อพุทธโสธรที่อัญเชิญตาสัญลักษณ์ภปรนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยจะจัดสร้างที่มีอัญเชิญตาสัญลักษณ์ภปรเนี่ยครั้งแรกน่าจะเป็นเหรียญอาร์มปีพ.ศ. 2509 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการจัดสร้างเป็นเหรียญลูกไข่นะครับปี 2531 2533 แล้วก็มีจัดสร้างเรื่อยมาเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นพระกิ่ง ลอยองค์นะฮะหลวงพ่อพุทธโสธรลอยองค์แล้วก็เป็นพิมพ์ทรงสามเหลี่ยมเนี่ย ทางวัดโสธรเนี่ยจะมีการจัดสร้างครั้งแรกในปีพ.ศ. 2533 นะครับ องค์นี้ก็คือพิมพ์สามเหลี่ยมที่ว่านะครับ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมสองหน้าก็เป็นภปรทั้งสองหน้า นะครับภปรเนี่ยก็ เป็นเก็บความรู้นะครับภปรเนี่ยก็ตัวพอก็ย่อมาจากมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผม แล้วก็ปลเนี่ยเป็นบาลีนะครับ ย่อมาจาก บรมราชาธิราชนะครับภาษาไทยก็คือบรมราชาธิราชนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อพระโสธรที่มีการอัญเชิญตราสัญลักษณ์ภปรเนี่ยก็มีการจัดสร้างมาเรื่อยๆนะครับ ในปี 2533 แล้วก็ 2534 35 นะครับก็มีการจัดสร้างเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ เพียงแต่ว่าในบางปีก็อาจจะมีหรือบางรุ่นก็อาจจะมีบางรุ่นอาจจะไม่มีแล้วแต่ทางวัดโสธรจัดสร้างนะครับ แต่ในปี 2533 เนี่ยมีทั้งวัตถุมงคลที่มีทั้งตาอัญเชิญตาสัญลักษณ์ภปรแล้วก็ที่ไม่มีก็แล้วแต่นะครับที่ทางวัดจัดสร้างนะครับส่วนองค์นี้ก็ที่เรียนให้ทราบก็คือว่า เป็น พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับหลวงพ่อโสธรพิมพ์สามเหลี่ยม เป็น รุ่นแรกที่ฐานประทิปอัญเชิญ ตาสัญลักษณ์ภปรนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ดูองค์พระนะครับด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเหมือนกันนะครับ เหมือนกันอันนี้ต้องจำพิมพ์นะครับ ต้องจำพิมพ์ ตอนที่ทราบมีการจัดสร้าง รุ่นนี้มีการจัดสร้างเป็นเนื้อ น่าจะเป็นทองเหลืองแล้วก็มีเนื้อเงินแล้วก็ทองคำนะครับผม ในรุ่นเดียวกันเนี่ยท่านมีการจัดสร้าง เป็นชุดนะฮะ แล้วก็แยกเดี่ยวนะครับชุดหนึ่งก็จะมีประกอบด้วยพระกริ่งลอยองค์พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ฐานประทิปข้างหน้าก็ประดิษฐานพระปรมาจารย์ย่อภปรนะครับแล้ว ก็มีพิมพ์กลางนะครับพระกริ่งพิมพ์กลางแล้วก็เป็นองค์สามเหลี่ยมนะครับทางวัดโสธรเนี่ยมีให้เช่าตอนนั้นนะครับทั้งแยกแล้วก็เป็น box set ชุดก็มีนะครับ เนื้อทองคำ ไม่ว่าพระเครื่องหลวงพ่อโสธรนะถ้าเป็นเนื้อทองคำนี่สวยทุกรุ่นนะครับผมให้คนชอบพระเครื่องหลวงพ่อโสธรที่เป็นเนื้อทองคำนะครับ ก็ ครับ โอเค ในเบื้องต้นขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ถ้ามีใครสนใจอยากดูองค์จริงหรือดูพระเครื่อง พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรรุ่นอื่นๆนะครับเชิญที่ร้านผมที่เมเจอร์ซีเพล็กบิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับถ้ามากราบหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วก็แวะมาทางร้านไม่ไกล จากทางวัดโสธรนะครับผม ก็มีพระเครื่องวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรและพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรหลายรุ่นนะครับพระบูชานี่เยอะมาก ผมมีหลักร้อยนะครับ <laughs> แทบจะทุกรุ่นคือยกเว้นรุ่นใหม่ของทางวัดก็จำหน่ายนะครับ โอเคอนุญาตเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับ